องเราจองไม่ไม่ไม่เราจองไปไปออกไป ออกไปไม่ให้ไม่ให้ออกไปออกไปไม่ให้ ตี ตี
โอ้โห โอ้ยปิว เบื่อหลับ จบจับอนาถอันนี้
ตี
ขึ้นขึ้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้น ขึ้นฝั่งนู้น
ไอ้แต่ฝั่งโน้นมันกำลังจะลอยไปนะเนี่ย
อะไรอะไร
ตี เฮ้ยอย่าเล่นอาวุธอย่า เล่นอาวุธอย่าเล่นอาวุธ
ตีไม่ถึงไอ้เหี้ย
อย่าเล่น
หลบก่อน
มัว
เอ้ยเอาเฮ้ยทำไมทำไมกระโดดถีบแล้ววะ
อย่า
ไม่ไม่ได้ทำไมไม่ได้
อย่า โอ้ยอย่า
มานี่มานี่
อย่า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 ขึ้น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 สิขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้น
ลงไป
อ๋ออุ้ย หน้าเกือบตกน้ำเนี่ยลิ้นจุกปากเลยอย่านะอย่าเล่นอุปกรณ์อ้อ ซีนขึ้นมา ขึ้นอึ๊บ
อ๋อจีน่าใช่หรือเปล่า
ขึ้นขึ้นเอื้อ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่รู้
โอ้ย
จำไม่ได้เลยมาแล้ว
โอ้
ขึ้นขึ้น มานี่ มานี่ ขึ้นขึ้น ขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปโอ้กูหลับเลยทีเนี้ยทีเนี้ย
ขึ้น
พี่ฮัน
มัว
ไม่ปล่อยน้องเลย <coughs> คอกูจะแตกใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
มัว ว่า
โอ้ย
หมวกหล่น
แหหมวก
เมื่อกี้ใครพูดแล้ววะ
ของหมวกไปละ ของหมวก
ไอ้อย่าเอาหมวกหนูไป
โยนทิ้งเอาหมวกโยนทิ้งน้ำ
เฮ้ย Hell no
เออ
เออ จะทำบ้างอ่ะเฮ้ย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 อย่านะอย่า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 เอออย่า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 
อื
อย่าน้อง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 
จิก จิก
น้องเป็นนากน้องว่ายน้ำได้เว้ย
จิก
น้องน้องเป็นนาก
แหละ
น้องเป็นนากน้องว่ายน้ำได้
ไม่รู้แล้วไป
ไป
ขึ้นไปได้แล้ว เอ้ยไม่โดน
โอ๊ย
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยจังหวะตีอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
จังหวะตีมันยากจังวะ อย่านะ
<laughs> ตอน
มานี่
อย่าอย่านะอย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนู
เอาอะเอาอะ
อย่า อย่านะไปสิไปว่ายไปว่ายไปว่ายไป เออ
มือพี่
เออเออ ดัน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  โอ้ เนี่ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ เฮ้ยปิวปิว ระวังระวัง
พังพังพัง
นะมันปิว มันพังมันพังไอ้ปิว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 ไอ้ปิวปิว
ผิดอะไร
ติน
ฮะ
เห็นไอ้นกไหม
อุ้ยฉลาด
เรียบร้อย <laughs> ฉลาด
<laughs> มานี่เลยมึงมานี่
หมีขโมยเนื้อไป
มานี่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 กูไม่ปล่อยหรอกไอ้เหี้ยไปอ่ะ
หลับไปหลับไป
มานี่ มากูไม่ชอบขี้หน้ามึงไปไกลๆกูเลยไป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 
หมีคนนี้
โอ้โหเนี่ย
ไปไปไปหลบ
ไอ้เหี้ยตินพี่โดนพี่โดนไอ้ห่านไอ้เป็ดฝั่งเราอะสามรอบแล้วอะ
โอ้โหไอ้ห่ามันแค่อะไรวะเอออุ้ยปิวเลย ไม่ยังไง อย่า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 มายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไอ้เป็ดไอ้
เออ เออ
มึงจะทำกูทำไมวะ
เออ
ก็พวกเดียวกับมึงอ่ะไอ้เป็ด
เออ
เออนี่ไงหลับไป
เฮ้ย
ไอ้เวเดอร์มาเนี่ย
ไอ้หมา ดึงดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิ
มาเนี่ยเออ น็อกเลยทีเนี้ย
ก็ เล่นออกมา
เออเอออ่ะโอ้ย
อืม
อันยองไม่ซีนโพนี่สวัสดีครับ เราไม่ให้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 เราจอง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 ไม่ไม่ไม่เราจองไปไปออกไป ออกไปไม่ให้ไม่ให้ออกไปออกไปไม่ให้ ออกไปออกไปไม่ให้เว้ยออกไปออกไปออกไป สลบเลย อืมจระเข้นี่สบายเลย ตัวข้างบนเนี่ยสบายเลย สบายเหรอ อย่าทำฉันอ้าอย่าทำฉันอย่าอย่าซีนตื่นซีนตื่นซีนตื่น ซีนตื่นไม่ไม่ไม่ ฉันจะไม่ตายฉันจะยังอยู่ฉันจะเกาะเอาไว้ อย่าทำฉันขอร้องอย่าอ้าอย่า
ปล่อยให้ไหล ไป